นอะคืออยากให้เมียคือแบบมีสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่า รีแบบกินยงเหิงกิน สารพัดที่แบบหมอเสงอะไรเงี้ยค่ะที่กินอ่ะขวดหลายๆพันแต่เรามาเจอคือสินค้ากล่องละ300กว่าบาทอ่ะ มันคือมันช่วยเราได้เยอะแบบว่าแค่หนึ่งอาทิตย์อ่ะเราเปลี่ยนมาก คือพอแบบว่าพอเราทานเข้าไปนะคะคือเราเวลาเราอาบน้ำอ่ะ เราล้างตัวค่ะคราบขี้ไคลอ่ะหลุดออกมาเลย แล้วจากที่ทานไปหนึ่งอาทิตย์น่ะ ก็คือจากที่เราไม่เคยมีมา8 ปีอ่ะมันก็จะมีอาการปวดอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มมีเตือนมาแค่ว่าพอได้มีแบบสิ่งไม่ดีออกมาแล้วหลังจากนั้นอีกครึ่งเดือน เราก็มีมาอีกอันนี้ก็คือจะเริ่มคือเหมือนชาล้างสิ่งไม่ดีออกมา ก็คือช่วงนั้นประธานบอกว่าน้องอ้อยน้ำหนักตัวเยอะทานไปเลยนะคะเช้าสองเย็นสองคือเราก็ตามนั้นเลยเช้าสองเย็นสองบางครั้งอยากจะทานมากกว่านั้นอีกมันน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะน้ำหนักตัวเราเยอะแต่เราก็ยังอยู่ในแบบตามครรลองที่ท่านบอก พอทานมาอยู่ได้หนึ่งเดือนนะคะมันปรับ คือของไม่ดีที่อยู่ในร่างกายเราอะคือตรงส่วนที่ไม่ดีเคยนึกถึง เลือดหมูเสียๆไหมคะ คือมันออกมาอย่างนั้นเลย มันหล่นแบบพอเราไปเข้าห้องน้ำอะพอช่วงเราอาบน้ำบางทีคนเราอะแบบบางครั้งก็เหมือนเราปล่อยตัวตามสบายมันหลุดอะมันหลุดมาเป็นก้อนอะ ก้อนเนี่ยช่วงคือเราไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะถ้าถ่ายรูปไว้แล้วคือจะเอามานั่นได้เลยของที่เสียที่มีกลิ่น ก็คิดว่าถ้าวันนั้นเราไม่เจอลีแอนอะเราอาจจะมีปัญหา หลายๆอย่างในร่างกายเกี่ยวกับมดลูกเรา เราก็ถึงบอกว่า คือเราต้องขอบคุณมากๆที่เราได้เจอ คือมันเปลี่ยนคือน้ำหนักตัวลงก็คือเราก็ได้มาใช้ครีมคือใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเราควบคู่ไปด้วย มันก็จะทำให้เราดีขึ้นเปลี่ยนจากน้ำหนัก 125 เราพยายามดูแลควบคุมแต่เราไม่ทานยาลดน้ำหนักนะคะก็คือทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรื่อยๆมาจนทุกวันนี้ก็คือ107กิโลแต่เราก็คือเนี่ยพยายามเริ่มต้นแล้วช่วงนี้คืองานเริ่มแบบได้อยู่ตัวแล้วก็เราก็คิดว่าเราน่าจะควบคุมและได้ออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยเพราะน้ำหนัก ตัวเราค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ คืออายุเรามากขึ้นคือ50ปีเนี่ยผู้หญิงอะพออยู่ในวัย50เนี่ยเหมือนมันเสื่อมไปหลายๆอย่าง เราก็คิดว่า ตอนนี้เราจะต้องเป็นผู้หญิงในวัย50ที่ดูสวยและรวยมากคือต้อง perfect อะค่ะแล้วก็คือว่าทุกวันนี้คนทักพี่อ้อยพี่อ้อย50แล้วเหรอบอกจริงๆพี่50ไงพี่แก่เหรออะไรเงี้ยไม่ใช่เขาบอกเงี้ยบอกมันเกินคาดอะไรเงี้ยพี่อ้อยอยู่หน้าเตาทำอาหารอยู่หน้าแบบกระทะทอดของอะ แล้วทำไมพี่อ้อยหน้าไม่มีสิวไม่มีฝ้าก็บอกว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10ปีที่แล้วตอนนั้นอายุแค่40คือหน้าเนี่ยฝ้าสิวเกิดแล้วก็ไม่ได้แบบ มันเหมือนคางหมูอะแล้วอ้วนดำอะคือชีวิตช่วงนั้นคือแบบ โง่เฮงเราไม่มีเลยอะแต่ทุกวันนี้ทุกคนเรียกเจ๊
สวยไหมคะ สวยขึ้นเลยค่ะ
สวยขึ้น แล้วก็คือสุขภาพก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นแล้วแฟนเนี่ยแฟนก็ยังชมว่าเออทำไมแต่ก่อนที่เราเจอกันวันแรกก็คือมันดูดีใช่ไหมแต่หลังพอเราเริ่มมีลูกอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป แล้วแฟนก็บอกว่าเออทุกวันเนี้ยก็เริ่มเหมือนคือเธอทำน้ำหนักให้ลดนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผิวพรรณหน้าตาเธอโอเคแล้ว แต่เธอต้องเอาน้ำหนักให้ลง แฟนบอกว่าถ้าเธออยากได้อะไรอ่ะเธอทำน้ำหนักให้ลงสัก10 กิโลนะฉันจะให้เธอเลย ก็เลยบอกว่าเออมันก็มีแรงบันดาลใจนะ แต่ว่าคือครอบครัวเราค่อนข้าง happy มันก็แบบว่าคือ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะในเมื่อครอบครัวของเราอย่างเงี้ย แล้วก็ทุกวันเนี้ยก็จะบอกทุกคนว่าเรามาถูกทางแล้ว ที่เราได้มาเจอผลิตภัณฑ์ดีๆ จริง ๆ แล้วผลิตภัณฑ์เรื่องผู้หญิงภายในอ่ะมันมีเยอะมาก เยอะจนแบบว่าเราไปไม่ถูกแต่ในเมื่อเรามาเจอสิ่งดีๆแล้วก็คือเรามีตัวอย่างให้ดูว่าคนที่เขาใช้เขากินอ่ะ คือมันดีจริง ๆ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะบอกว่า ฝากไว้ตรงนี้คือฉันนอนไม่หลับกระสับกระส่ายมดลูกแห้ง ช่องคลอดไม่กระชับมีปัญหาแบบว่าคันๆหรืออะไรเงี้ยบางครั้งไปยืนใช่ไหมอะไรเงี้ยเห็นผู้หญิงนะบางคนอ่ะ ไปยืนทำไมเขาเกาทำไมวะอะไรเงี้ยนี่ก็ถามพี่พี่เป็นอะไรเหรอเขาบอกว่ามันมีความรู้สึกคันอะแต่อยากจะเกาไปตรงๆ มันก็ไม่ใช่เขาก็บอกอย่างนี้ก็บอกว่า น้องแนะนำได้ บางครั้งที่ขายของไปบางคนก็มาทักอะไรเงี้ย ก็เชื่อไหมคะว่าอยู่บริษัทเนี้ยได้ไปเที่ยวต่างประเทศต้อง3 ถึง 4 รอบแต่จริงๆแล้วชีวิตเราแม่ค้าคงไม่ได้ไปหรอก
ว้าวสุดยอดไหมคะ
ก็คือจากยอดขายของเรา มันทำให้เราแบบเออแบบ มันเหมือนทุกอย่างอ่ะ มันมีภูมิอ่ะ ในเมื่อคนถามปุ๊บเราตอบได้ จริง ๆ แม่ค้ายืนขายของอ่ะ มันไม่ได้มีสิทธิ์ที่ว่าจะต้องไปอะไรมากมาย แต่อันนี้ขายของไปแนะนำไปบางทีคนถาม พี่ทำไมหน้าพี่ดีจังอ๋อ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันพี่มีของดีอะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แล้วบอกแค่บางที100 กว่าบาทเธอก็สวยได้อะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้นะคะว่า ผลิตภัณฑ์คือมันดีทุกตัวของบริษัทเรา แต่ถ้าแล้วแต่ความถนัดของใครที่จะใช้ที่จะบอกต่อ หรือเป็นตัวนำที่จะเดินไปกับตลาดของเรา ใช้ตัวเราเนี่ยค่ะ เข้ามาเรียนรู้แล้วก็คือลองใช้ แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวไหนดีไม่ดีหรือมันดีกว่าแค่ไหน แล้วเราจะมีความมั่นใจ แล้วเราจะเดินไปต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสุดยอดไหมคะ